กินผักกรอบใช่ไปซื้อได้ใน TikTok นะคะ มาแป๊บเดียวเพราะว่าให้น้องๆขายของกันไป จะมาแบบ recap วันนี้ ในเรื่องของการทำงานต่างๆเผื่อแบบว่าเออคิดถึงการนู่นนี่นั่นเพราะว่าพรุ่งนี้วันหยุดนะคะ ไม่ได้จะไปไหนก็จะนอนซมหายที่ห้องนะคะ เมื่อกี้เสร็จงานเราก็ไป สระผมแล้วก็ทานข้าวนะคะ แล้วก็เนี่ยเพิ่งแยกย้ายกลับห้อง พรุ่งนี้ไม่ต้องคิดถึงนะ Hi the fans มันจะมาเมาอะไรดี จะมาเมาสแน็คได้ปะ ใครอยากฟังบ้าง ตลกมาก มีใครอยากฟังปะจะเมาสแน็คเห็นนางไลฟ์เมื่อกี้แล้วนางเสียอาการแล้วว่า ไม่ได้แล้ว เราต้องเหงาแล้ว เอฟ ซี ปปลาว thank you Happy anniversary เราเราเราก็ไปแซวไปแซวนะไปแซวไปแซว ขอเคี้ยวแป๊บ พี่ซานหนูถอนเงินออกมาหมดแล้วว่ามันไม่มีเงินเหลือแล้วอะ เริ่มเลยได้ คุณครูเป็นคุณผมคงไม่กลับมา เอาวันที่แปดเจอกันนะคะงานอะไรแล้ว ก็คือวันนี้ใช่ไหมทุกคนบ้านคู่ได้ทำการส่ง ชานมมาให้ใช่ไหมคะแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยเราอะถ่ายเสร็จแล้วอันนี้คือชุดของเราออฟฟิศของเราในการแบบ มันก็คือรูดซิปอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมแล้วเรา ก็ใส่แค่ ใส่ประมาณนี้แหละ แบบเอาลงหรือแทบจะถอดหรือจำไม่ได้แล้วก็ถือชานมที่เป็นชานมจริงๆที่เป็นนมจริงๆกับมีไข่มุกอะไรแล้วก็กินจริงๆใช่ปะแล้วก็ไปแกล้งพี่เขาแบบแกล้งพี่หมี่พี่เต๋าพี่ทีมอะไรเงี้ยแบบถือแล้วก็แบบว่าแล้วก็บีบใช่ปะแล้วก็บอกว่ากินชานมไหมคะอะไรอย่างเงี้ย แบบเล่นๆอ่ะอุ้ย สแน็ค สแน็ค ไม่โอเค ออกไปเลย ออกไปเลยออกไปเลย ออกไปเลย มันไม่เห็นเนาะไปเลยนะสแน็คออกไปเลยอย่ามาฟัง จะเผาเธอนั่นแหละ แล้วเสร็จทีนี้ใช่ไหมทุกคน น้องมันก็นั่งอยู่ น้องมันก็นั่งอยู่ตรงโซฟาเสร็จทีนี้เหมือนก็ไม่ได้ถ่ายแล้วแหละเหลือแค่ เอ่อ เหลือแค่รอกลับเก็บของกลับนู่นนี่นั่น เสร็จทีนี้ น้องน้องมันเห็นว่าเรากำลังเดินไปนางก็เลยลุกขึ้น พอนางลุกขึ้นเสร็จปุ๊บ เราลงรูปพอดีที่ที่เราลงรูปใน ไอ จี ใช่ไหมแล้วนางก็มองแบบนางก็ถือโทรศัพท์มาแล้วนางก็ เอาหน้าเข้าไปแบบเอาหน้าเข้าไปใกล้รูปแล้วนางก็หันมาตกใจว่าเรายืนอยู่เราก็เลยขำแล้วนางก็เหมือนแก้เขินโดยการแบบมาถ่าย ไอ จี Story กันไหม <laughs> เราก็เลยพอถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็เลยถือชานมแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมแล้วก็แบบ เอาชานมไหมสแน็คแล้วตามันอยู่อย่างเงี้ย ไม่ไม่ได้มองชานมเลยมอง <laughs> ไอเด็กนี่มันตลกว่ะ เป็นเรื่องฮาๆทุกคนชอบแกล้งน้อง ชอบไปแบบชอบไปแกล้งไปแซวไปแหย่อะไรอย่างเงี้ย คือ <laughs> คือนางอะนั่งอยู่เลยแล้วนี่ยืนอยู่ไงเพราะฉะนั้นเวลานางมองขึ้นมาสายตามันก็คือจะจะโดนตรงนี้พอดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่าเนี่ยเราเราอย่างงี้ใช่ปะแล้วเราก็ถือ เราก็ถือชานมแล้วเราก็แบบ เอาชานมไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็ <laughs> จริงตลกมากตอนแรกยังเขินๆกันอยู่หลังๆก็แบบว่าพอพอเริ่มแบบได้คุยเริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเออสแน็คนวดเป็นไหมนวดให้พี่หน่อยแล้วนางก็นวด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  น่ารักมากวันเนี้ย วันนี้ดีมากเลยรู้สึกว่าชอบการถ่ายแบบมันมันได้รูปสวยแล้วก็ได้ ได้เห็นในในมุมใน part ต่างๆแล้วคือน้องเก่งนะแบบ ไม่ได้เกรงขนาดนั้นนะหมายถึงว่าสำหรับการถ่ายแบบด้วยกันครั้งครั้งแรกแล้วเรายังไม่ได้สนิทกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยคนละปีกันก็ก็เข้ากันได้เร็วแล้วก็ เอ่อ ตอนแรกอาจจะมีเกรงๆหรือเปล่าไม่รู้เพราะน้องไปถ่ายกับพี่ฟ้าน้องถ่ายกับนี่เซตที่ สองหรือสามนี่แหละจำไม่ได้ อืม ตลกขำมันเป็นเรื่องขำอะขำขำน้องคือแบบ เออรู้ว่าเป็นคนแมนแมนแต่ก็ไม่คิดว่าจะแมนขนาดนี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้แกล้งอีกนะทุกคน แม่มามีสแน็คเตรียมตัวรับมือให้ทัน แต่จะมีคนหึงไหมถ้าถ้าหนูแกล้งสแน็คอะ เนี่ยจะมาเมาแค่แป๊บอุ้ยหมื่นหก เนี่ยจะมาเมาแค่แป๊บเดียวเพราะว่า จะไป อันนี้คือล้างหน้าแล้วนะยังไม่อาบน้ำว่าจะไปอาบน้ำแล้วก็กินยาแล้วก็นอนเพราะว่ามันสี่ทุ่มกว่าจะห้าทุ่มแล้วเลยเวลากินยามาชั่วโมงนึงแล้วมันต้องกินยาประมาณสี่ห้าทุ่มนี่แหละประมาณนี้ ไว้เดี๋ยวจะไปแกล้งหม่ามีสแน็คห้ามว่านะห้ามห้ามด่าหนูนะ โอเคไหมเดี๋ยวจะแกล้งเบาๆสัญญา สัญญานี่คือไอตัวแสบไอจิ๋วไอแสบ รู้ไว้ บ้านแตกไหมไม่รู้เดี๋ยวจะแกล้งอีกแน่ มีถ่ายรายการด้วยกันด้วยนะไม่อยากจะบอกเร็วๆนี้มีถ่ายรายการด้วยกันนะคะเราติดตามรายการด้วยจะถ่ายกับ นี่จะไปถ่ายกับน้องๆจะไม่ได้ว่าสี่หรือห้าคนนี่แหละ มีเรื่องเผา เราฟังในรายการละกันเนาะเรื่องต่างๆ อันนี้ก็อย่าลืมไปอุดหนุนเมื่อกี้เห็นมีคนไลฟ์ก็คือมีพี่ซันมีสแน็คไผ่หลิวมีบอสนะคะ ใครอีกไหม เมื่อกี้แอบเห็นในใน TikTok ก็ไปอุดหนุนกันด้วยเดี๋ยวหนูลงไลฟ์แม่หนูจะโดนจะโดนดุเดี๋ยวจะลงไลฟ์ไปให้ทุกคนไปช่วยอุดหนุนซื้อของกันนะคะจะบอกว่าราคาดีมากน้ำพริกราคาใหม่ไม่ใช่ราคาใหม่สิน้ำพริกล็อตใหม่มาแล้วนะคะน้ำพริกปลาสลิดนางงามแล้วก็เอ่อผักกรอบเก้าสิบเก้าบาทและที่สำคัญที่อยากให้ซื้อเลยคือน้ำหอม น้ำหอมเก้าสิบเก้าบาทขนาดทดลองนะคะทุกคน ขนาดทดลองเอาไปเลือกก่อนเลยนะคะสี่กลิ่นมีพี่อุ้มด้วยใช่พี่อุ้มก็ไลฟ์นะคะไปซื้อน้ำหอมแนะนำจริงๆสี่กลิ่นเลยนะคะตกกลิ่นละร้อยก็คือสี่ร้อยบาทแล้วก็ถ้าชอบกลิ่นไหนค่อยกลับมาซื้อขวดใหญ่นะคะสองร้อยกว่าบาทราคาดีมากๆแล้วก็ใช้ได้นานมากๆนะคะใช้จริงๆไม่เชื่อไปดูรีวิวได้นี่นะคะอันนี้หนูใช้กริซซี่ก็เดี๋ยวจะไปรีบพักผ่อนแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบาย Good night นะทุกคน